มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลแบนไก่ ซีพี นะคะ หลังพบพนักงานโรงงานติดโควิด สิบเก้า กว่า สี่สิบเอ็ด ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจีน พบผู้ติดโควิด สิบเก้า ในกลุ่มคนงานในโรงงานแปรรูปไก่ ที่เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซีพี ของไทย ในเมืองฮาบิน ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะคะ การค้นพบดังกล่าวทำให้ผู้บริโภคในท้องถิ่น เกิดความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของอาหารที่นำเข้าค่ะ โดยขณะนี้นะคะ พบผู้ติดในกลุ่มคนงานซึ่งได้รับการยืนยันแล้ว สิบ คน ทั้งนี้ยังพบคนงานอีก สามสิบเอ็ด คนและสมาชิกในครอบครัว สาม คน ที่ติดแบบไม่แสดงอาการนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะที่จีนมักจะระบุอยู่บ่อยครั้งว่าการนำเข้าเนื้อสัตว์และอาหารทะเลแช่แข็ง เป็นที่มาของการติดโควิด สิบเก้า แต่ว่าจีนเองก็ไม่ได้รายงานการติดโควิด สิบเก้า ในภาคของการแปรรูปอาหารของตนเองด้วยค่ะ กลุ่มผู้ที่ติดจากโรงงาน ซีพี นะคะ ถูกตรวจพบจากการเข้าคัดกรองตรวจโควิด สิบเก้า ในภูมิภาค ซึ่งมีการตรวจเป็นประจำค่ะ โดยการตรวจพบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของเมืองกล่าวนะคะว่า มีการเก็บตัวอย่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตัวอย่าง จากพื้นที่ภายในห้องเย็นของโรงชำและสัตว์ค่ะ รวมไปถึงบริเวณพื้นผิวของบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์นะคะ โดยมีการตรวจพบโควิด สิบเก้า เป็นบวกค่ะ ทั้งนี้ผลการทดสอบกรดนิวคลีอิกของโควิด สิบเก้า เป็นบวกไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าไวรัสที่พบในโรงงานและบนบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์นั้นยังเป็นไวรัสที่มีชีวิตอยู่ แต่ว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์จะสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยนะคะ หากถูกปรุงจนสุกเต็มที่ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางโรงงาน ซีพี ในเมืองฮาบินยังไม่ออกมาชี้แจง ทั้งนี้นะคะ สำนักงานใหญ่ ซีพี ในกรุงเทพก็ยังไม่แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันข่าวการติดเชื้อในโรงงาน ซีพี นั้นถูกเผยแพร่บนเหวยป๋อ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คล้ายกับ Twitter นะคะ โดยผู้ใช้บางรายเรียกร้องให้ชาวจีนคนอื่นๆ ไม่ทานอาหารจากผลิตภัณฑ์ ซีพี ทางนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งในเมืองฮาบิน ต่างนำไก่ ซีพี ออกจากชั้นวางเช่นกันค่ะ เจ้าหน้าที่ระบุนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ ซีพี จะถูกนำออกจากชั้นวางในเมืองอื่นๆของจีนด้วยค่ะ ซี พี นะคะเป็นหนึ่งในผู้แปรรูปไก่ชั้นนำของจีน และยังเป็นแบรนด์ไข่แล้วก็อาหารแปรรูปอื่นๆที่เป็นที่รู้จักอีกด้วย ซี พี นับเป็นผู้ลงทุนต่างชาติรายแรกนะคะ ที่จดทะเบียนในจีนแล้วก็มีการดำเนินธุรกิจในทุกมณฑลของจีน ตั้งแต่ธุรกิจการเกษตรไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ